สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์แปลจากผู้บรรยายภาษาอังกฤษมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมสาวไทยของเราเอาชนะฝรั่งเศสไป สามต่อสอง เซต คว้าชัยชนะได้เป็นแมตช์ที่ สอง สำหรับการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยหลายคนอาจจะรู้สึกเสียดายนะครับ ที่ไม่สามารถปิด สามต่อศูนย์ เซตได้แต่ถ้าได้ดูสถิติหลังจบเกมนะครับ เรียกว่าสูสีกันมากๆเลยนะครับ ทั้งสองทีมที่เล่นกันในแมตช์นี้ โดยแต้มจากเกมบุกการบล็อกและบอลเสิร์ฟนะครับ ฝรั่งเศสอาจจะดูเหนือกว่าทีมสาวไทยของเราเล็กน้อยครับ แต่จะมาต่างกันค่อนข้างเยอะในส่วนของแต้มที่มาจากความผิดพลาดของทีมครับ โดยทีมฝรั่งเศสนั้นเสียแต้มจากข้อผิดพลาดของพวกเขาเองเยอะกว่าทีมสาวไทยของเรานะครับ เสียไป สามสิบสอง แต้มในขณะที่ทีมสาวไทยของเรานั้นตลอดการแข่งขันทั้ง ห้า เซต เสียแต้มให้คู่แข่งขันจากข้อผิดพลาดของทีมไป ยี่สิบ แต้มครับ ซึ่งระหว่างการแข่งขันของทีมสาวไทยของเรานะครับ ก็มีช็อตแรลลี่ช็อตทำแต้มสวยๆหลายแต้มเลยนะครับ จนผู้บรรยายนั้นเอ่ยปากชมทีมสาวไทยของเราไม่หยุดครับ ซึ่งในคลิปนี้เองแอดก็แปลคอมเมนต์จากผู้บรรยายภาษาอังกฤษบางส่วนนะครับ มาจากคลิปไฮไลท์ในแมตช์ที่ทีมสาวไทยของเราพบกับฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันในช็อตเซตแรกครับ ที่ทีมสาวไทยของเราตามหลังฝรั่งเศสอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ ซึ่งทีมฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ และก็สกิดขอบตะข่ายมารับโดยปิยนุชแล้วก็เซตยกตั้งให้กับชัชชุออน โดยมีทัดดาวช่วยกระโดดหลอกบล็อกของฝรั่งเศสและก็ตบลงไปจังๆเลยนะครับในจังหวะนี้ ซึ่งผู้บรรยายคนแรกก็บอกว่า นี่เป็นแผนการเล่นแบบผสมผสานแต้มแรกมาแล้วโดยชัชชุออน พวกเรากำลังจะได้เห็นสิ่งนี้อีกเยอะเลย มันคือสไตล์การเล่นของทีมไทยที่ใช้กึ๋นได้ดีมากๆ ก่อนที่ผู้บรรยายอีกคนหนึ่งนะครับจะเสริมขึ้นมาอีกว่าทีมไทยชอบที่จะตีบอลผ่านตรงกลางมากๆเลย ในช็อตต่อมาครับในเซตที่สองแต้มเสมอกัน สี่ต่อสี่ เสิร์ฟโดยฝรั่งเศส ปิยนุชรับบอลแรก แล้วก็เซตตั้งให้กับชัชชุออนตีทัชบล็อกออกไปครับ ซึ่งในช็อตนี้เองผู้บรรยายเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะที่จะอ่านการโจมตีของทีมไทย มันยากสำหรับทีมฝรั่งเศสจริงๆ สำหรับการคาดเดาว่าใครจะตบและจะตบจังหวะไหน และช็อตต่อมาครับยังคงอยู่ในเซตที่สองครับแต้มที่ทีมสาวไทยของเรานำอยู่ สิบเอ็ดต่อเจ็ด เสิร์ฟโดยทีมสาวไทยครับฝรั่งเศสรับบอลแรกได้ก็เซตไปที่หัวเสาตบข้ามมาทีมไทยรับได้นะครับแล้วชัชชุอรก็เซตตั้งให้กับพิมพิชยาตบลงไปอย่างสวยงามเลยนะครับซึ่งจังหวะตบของแต้มนี้เองทำเอาผู้บรรยายพูดว่าเป็นช็อตที่สวยงามมากๆมุมแคบจริงๆ ผู้เล่นฝรั่งเศสทำได้แค่มองบอลตกพื้นโดยไม่สามารถทำอะไรได้เลยและก็ข้ามมาในเซตที่ห้าเลยนะครับจังหวะที่ทีมสาวไทยของเรานำอยู่ แปดต่อหก จังหวะอัจฉราพรขึ้นตบครั้งแรกติดบล็อกแต่รองบอลเอาไว้ได้ และก็เซตให้กับอัจฉราพรอีกครั้งหนึ่งหยอดลงไปได้ครับซึ่งผู้บรรยายเองเขาก็บอกว่าประสบการณ์ของอัจฉราพรในแต้มนี้มันช่างเยือกเย็นและเล่นได้ละเอียดมากๆก่อนที่ผู้บรรยายอีกคนหนึ่งนะครับก็จะเสริมขึ้นมาอีกว่าอัจฉราพรกับการเล่นในรูปแบบนี้แน่นอนว่ามันจะตรงจุดประสงค์ของเธอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการอ่านเกมรับของทีมฝรั่งเศส และหลังจากจบการแข่งขันทีมสาวไทยของเราเอาชนะฝรั่งเศส สามต่อสอง เซตก็ได้มีการสัมภาษณ์ผู้เล่นทีมสาวไทยของเราเช่นกันนะครับ นั่นก็คือชัชชุอรโมกศรีครับโดยผู้สัมภาษณ์เขาก็ถามว่า ตอนที่นำไปแล้ว สองต่อศูนย์ เซตเนี่ยคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายหรือเปล่า แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ซึ่งชัชชุอรก็ตอบว่า วันนี้ถือเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับพวกเรา เพราะพวกเราไม่เคยเจอกันมาก่อนพอเจอกันก็อาจจะรู้สึกสับสนดูงงๆบ้างแต่พวกเราก็ผ่านไปได้และเขาก็ถามอีกว่าคุณคิดว่าหนึ่งสิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญสำหรับการคว้าชัยชนะในวันนี้คืออะไร และชัชชุอรก็ตอบไปว่า วันนี้คิดว่าพวกเรามีระบบทีมที่ดีและก็มีการสื่อสารที่ดีกับทั้งสตาฟโค้ชและผู้เล่น ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังๆมาเนี่ยทีมสาวไทยของเราให้สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษกันรัวๆเลยนะครับและสำเนียงก็ดีทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำคอมเมนต์ที่แปลจากคลิปไฮไลท์ของผู้บรรยายภาษาอังกฤษต้องบอกว่าเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งเพื่อนๆฟังและมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็ต้องส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมสาวไทยของเราอีกสองแมตช์นะครับในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมสาวไทยของเราจะพบกับทีมชาติจีนและในวันที่สองเวลา สิบห้านาฬิกานะครับทีมสาวไทยของเราจะเจอกับทีมชาติบราซิลซึ่งก็เป็นแมตช์สุดท้ายในสัปดาห์ที่สองนะครับก่อนที่จะหยุดพักเป็นเวลาสิบวันและก็เริ่มทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่สามนะครับในวันที่สิบสองมิถุนายน ทีมสาวไทยของเราจะพบกับตุรกีนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกา และในแมตช์ที่สองนะครับเจอกับบัลแกเรียเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แมตช์ที่สามวันที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบหกนาฬิกา ทีมสาวไทยจะพบกับทีมชาติโปแลนด์ครับ และแมตช์ส่งท้ายในรอบแรกนะครับจะทำการแข่งขันในวันที่ สิบหก มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทีมสาวไทยจะพบกับทีมชาติเยอรมนีครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆฟังคลิปจบแล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ